คุณแม่วิกกี้สอนน้องวิลินพูดภาษาจีน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ สำหรับครอบครัวเวียร์ ศุกลวัฒน์ และวิกกี้ พีมนยา และทายาทลูกสาวคนแรก น้องวิลิน ล่าสุดวิกกี้ได้โพสต์คลิปคู่กับน้องวิลินผ่านอินสตาแกรม โดยเป็นการช่วยคุณพ่อโปรโมทภาพยนตร์บ้านเช่าบูชายัญในรูปแบบสอนพูดภาษาจีน ทำเอาแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมความน่ารักความเก่งของคุณแม่ น้ำเสียงหวานน่าฟัง แม้กระทั่งคุณยายได้คอมเมนต์บอกว่า วิลินทุจ้า ได้แล้วค่ะลูก จะน่ารักไปไหน ช่วยป้าทำงานได้อีก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ